ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ ເຖິງ ເຈົ້າ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ຈັດດີໆເດີ ລົດມາຫຼາຍອີ່ຫຼີເດ້ເບິ່ງ.
ແມ່ນ.
ຮະ?
ເບິ່ງບອກຈັດດີໆແດ່ວະ.
ບອກແດ່ ອັນ ບໍ່ໄດ້ ໃຫ້ເພິ່ນເຂົ້າບີກເດີ ເອົາຊິດໆກັນແດ່.
ລົດແຕ່ລະຄັນເນາະ ດຽວມາຍາ
ຂ້ອຍລັດລົດຈັກຂ້ອຍນະ ແລ້ວກໍແລ່ນເອົາຊ່ອຍກັນນີ້ແຫຼະ. ວີໂກ້ມາແລ້ວບໍ່?
ອໍ ຄັນ 40,000 ເງິນບາດປະມານເທົ່າໃດ?
ພັນ ອັນ 20 ບາດນີ້ກະເທົ່າໃດ? 10,000 ບໍ່? 20 ບາດ.
ຈັ່ງວ່າເລດເງິນເທົ່າໃດເດ?
40 ບາດ ບໍ່ ໃຊ່ ເຈົ້າກໍວາງຄັກນີ້ແທ້. ເອົ້າ ມັນບໍ່ມີໝ່ອງວາງ ເຫັນວ່າ
ໃຈເຢັນ ດຽວເມຍຂ້ອຍເອົາຖົງມາ.
ຝາກລົດ ຝາກລົດ ຫຼົບເດີ ເຂົ້າໃນເດີ ເດີ ຕົງເລີຍ ຕົງເລີຍ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໃສ
ໃສ ໂອ້ຍ
ມາກັບລົດຊື່ບໍ່?
ເພິ່ນຈະກັບລົດຊື່ ເພິ່ນຈະກັບລົດຊື່.
ໃສ ໄປໄດ້ ເບິ່ງລົດໄດ້.
ເສຍໃຈເດ້ຂ້ອຍ.
ຢ່າເພິ່ນແຫຼະ.
ໄລ່ຫົວຂໍ້ແລ້ວຂ້ອຍ.
ເສຍໃຈເດ້.
ງານນີ້ບ່າວຕູນເສຍໃຈ.
ເຖິງ
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປີດພາບມາກະ ໂອ້ຍ ງາມແທ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົດລາງນີ້ ຈັ່ງແມ່ນວ່າງາມເນາະ.
ປ້າຍແມ່ນນີ້.
ຄວາມຝັນເດ້
ເນາະ.
ຮະ?
ເດືອນໜຶ່ງເນາະ.
ປີ 2026 ມານະເຖິກ
ເດ້ ຖືກບໍ່?
ຮະ?
ຖືກຢູ່ບໍ່? ເພິ່ນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອ.
ເບິ່ງອາດຈະຈົດຈາກລັກສະນະໃດ ຂ້ອຍກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຮູ້ກັນນະ. ເບິ່ງ
ເດ້ ມີລາຄາ
20,000 ກີບ.
20,000 ຈົດເອົາຕົວເລກງ່າຍໆຢູ່ດອກ ຮູ້ຢູ່ດອກ.
ແລ້ວກະ
ນະ
ວັນທີ 8
ວັນທີ 18 ຂອງມື້ນີ້
2026.
2026 เดือน 1 เด้ โอเค มาแล้ว บ่ได้ ขับรถใหญ่บ่ได้
บ่ได้ละ ขับรถใหญ่
เฮาขับรถจักรนั่นน่ะ
เอ้า
ตรงไปเลยเด้อ
ทักทายกับสบายดี และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเนาะ
สะท้อนแสงบ่
พอดีเนาะ ก็คือทางหมู่เฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่เป็นอีกมื้อหนึ่งละ
ฮอดมื้อฮอดงะ มื้อยามมื้อยามดีแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือพากันโบกรถหรือว่าหารายได้เสริมเนาะพี่น้องเอ้ย ก็คือ
ที่แล้ว ที่ได้จ้ะ
เพราะว่าเฮากะเงินยูทูบน่ะมันบ่ท่วงบ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะ กะตอนนี้ไล่มาจักคันแล้วกะประมาณเจ็ดแปดคันได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ็ดแปดคัน พอดีมีลูกพี่ใหญ่เฮามาประเดิมให้เนาะพี่น้องเอ้ย
เอาเฮงให้
เพิ่นเอาเฮงให้ว่าซั่นเนาะ
เพิ่นเอาเฮงให้
ขอบใจทั้งบ่าวเตียงหลายๆ เนาะ สบายดีทั้งน้องนิวพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่ยาวสิถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งก่อน กะฝากหมู่คู่แน่พี่น้องเอ้ย มาอุดหนุนแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ดูแลให้เต็มที่นะ
ฝากหมู่คู่
คันละเท่าใด
ฮะ หมู่คู่นี่ก็คำหมู่คิดเห็นก็ให้เฮ็ดได้ซะ
เฮากะแล้วแต่หมู่แหละ หมู่ว่าจอดฟรีกะฟรี เฮากะกล้าให้ คำหมู่เว้าอะไรได้กะ มาแล้วเถิก มาแล้ว มาแล้ว เดินไปเลย ไปเลย ไปเลย เถิกอะ เจ้า
เจ้า เจ้า
จัดที่นี่เด้อ รถมาหลายอีหลีเด้อเบิ่ง
แม่น
ฮะ
เบิ่งบอกจัดสิ่งนี้แน่วะ
บอกแน่ อันบ่ได้ ให้เพิ่นเข้าปีกเด้อ เอาชิดๆ กันแน่
รถแต่ละคันเนาะ เดี๋ยวพยายาม
ข่อยลัดรถจักรข่อยน่ะ แล้วก็แล่นเอาซอยกันนี่แหละ มิโก้มาแล้วบ่
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะ คือเทื่อแรกเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวยาวให้บ่าวตูนกับบ่าวไลพี่น้องเอ้ย เป็นรับหน้าที่จด เพราะว่าทางบ่าวยาว ตัวบ่าวยาวเองค่อนข้างตัวหนังสือหรือว่าตัวเลขมันเบิ่งบ่ค่อยอยากได้ปานใด
โดย ได้อยู่ ข้อยกะใกล้เคียงไปนำหั้นแหละ
ใกล้เคียง
ได้อยู่ดอกว่า
ได้
วันที่ 18
2026 นี่เขียนใส่ 26 ใส่ก็แล้วนะ
แม่นบ่
แม่น
บ่ นี่แหละ
แม่น คะแนนว่าฮอบหน้า ถ้าอยากสบาย ถ้าอยากเขียน
มันทางไวติ
26 26 เลยเนาะ
มาแม่นบ่
โอเค เจ้า เจ้า โจะ ค่าฝากรถ
บ่จ่ายเงินเป็นอย่างขับรถก่อน
อ๋อ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นไปปะจ้ำบาดนี้ นั่นละ อัน ฮับเอาน้ำไม้เพิ่นเด้อ น้องนิวเด้อ
เอาพี่น้องเอ้ยกะ รถใหญ่คันละ40,000พี่น้อง
เจ้า
เก็บมื้อนี้ถ้าเป็นเงินไทยก็บ่ฮู้เป็นเท่าไหร่ก็ประมาณเท่าไหร่
ก็บ่ สิว่าจังไดบ่แพงปานใดดอก
เอ้าอันนี้ก็
มันเหลื่อมตาบ่ขอโทษขออภัยหลายๆมันสะท้อนเนาะ
ผู้หนึงแล่นรบหนีอยู่
<laughs> ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะ 10,000
10,000 นำอะไรนำอะไร
โอเค
เงินของกลางเงินของกลาง บ่ได้หัวติของกลางนะ
บ่ใส่ถุงไว้จับเจือเด้อ
เออ
พุ่นไปให้เพิ่นพู
เอาเรื่องไงคัน40,000เงินบาทประมาณเท่าไหร่
พันอันสี่20 บาทนี่ก็ เท่าไหร่10,000บ่20 บาท
จังหวัดเรทเงินเท่าไหร่เท่าไหร่
40 บาท บ่ ใช่เจ้าก็วางคักนี่
เอ้ามันบ่มีผมมา
เห็นว่ากะ
ใจเย็นเดี๋ยวเมียข่อยเอาถุงมา มาเลยมาเลย
ฝากรถเด้อ
ฝากรถเด้อฝากรถเด้อ เนาะ เอาไป
แยกไป50ไป
ฮะ น้องนิวอยู่พุ่นผู้น้องกันเนาะ เดี๋ยวมายาวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนแล้วก็สิโบกช่วยกันนะพี่น้องกันเนาะ จ้าจ้า
เขียนไปครับมือสั่นมือเส้นอยู่พี่น้อง
เดี๋ยว น้ำไม้น้ำไม้
ตัวนี้ขาดบ่น้องนิวนี่
ตัวละบิดได้
ตรวิทย์บ่ฮู้
ตัวละบิด
นอดตัวนี้ขาดบ่
เอาพี่น้องเอ้ยสีไม้ลายมือ
อ๋อ
พอสิได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
คนสงสัยว่ามันเป็นแสงหยังแล้วเขาแนม
เอาถึกแล้ว
เห็นป้ายบ่นี่ติ
จี้ข่อยไหม
แม่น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 
แล้วรู้สึกว่าเฮาไปเตียงมาแล้วทิ้งตัววิ
แต่ว่าเฮาเขียนเองนะเฮาเขียนซะ6เองก็ได้เลย
ตัวละบิดจุ๊บ
แต่ว่าบ่อยากให้คักกันแต่ว่าอยากให้คักได้ติ
เหียใช้สั่น
พอบ่ได้เพิ่นเรียนจบฮอดมฮอดหยังผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่าชื่อเนี่ย
บ่ได้เฮียนในรถบ่18 บืน19 20แม่นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้อง
ตัวเลขเจ้างามเนาะบ่ได้เนาะ
งามบ่
อ้าวเราเขียนรถมอผม
เนี่ยเอาไว้รอเลย เห็นบ่
ได้อยู่คำฮองสิน่ะ
ไล่ช่วยห้องกันบ่ห้องกัน
เออ
มือสั่นหิวเข่าหรือว่านี่แหละ
สั่นหิวเข่าสั่นแบบ
ตื่นเต้น
แรกๆตื่นเต้นเลยพี่น้อง
คัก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  คักแล้วเราเรียนก่อนเลย เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่ยาอัดคลิปมันหยังแล้วกันจังว่ากันแหละ แล้วบ่ยาสิบอกใส่หมู่สิคุยอยู่ตอนนี้
ชดไว้ชดไว้ก็ได้นะ
ให้หมู่รับหน้าที่แทนตรงที่ นี่ก่อนพี่น้องเนาะ
ປ່ຽນກັນພີ່ນ້ອງ
ตื้อได้พี่น้องเว้าตรงๆตื้อได้ รถนี่ เฮาก็ต้องไล่ตื้อเอาคือกันได้เนาะ
แม่นแล้ว
คำแล้วแล้วแบบว่าเลยตามเบยแบบบ่โบกนั่นโอ้ย เพิ่นก็ไปทางอื่น เพิ่นก็ต้องการความบริการคือกันแต่ละคนจอดกัน
แม่น เต็มที่นะกันยังวะ
แบบเดียวกับเฮานี่แหละ ไปถือ เลยตามเลยแล้วก็ขี้คร้านนะ
เจ้า มี ตัวนี้สี่เครื่องอยู่บ่ใช่มีอยู่บ่ ของเราพอได้เหยียบเนาะของข่อยคือบ่ได้เหยียบวะ
ฮะ
อ๋อมีอยู่ สี่เครื่องให้เพิ่นอันหนึงนะ
เออมี จดไว้แล้ว ของเจ้าเป็นรถจักรก็ได้
ได้ คำมันบ่มีก็รถใหญ่เขาลายก็สิแล่นนำเรานี่แหละ
แล่นช่วยกันได้เลย
<laughs>
จ่อยได้
ขอแต่ว่า
โอ้ยอันนี้มันแล่นนั่นนี่
มานะ
อยากให้เล่นอยู่เลยนี่ แต่ว่ารถจักรนี่มีแต่สองคันพี่น้องเอ้ยตอนนี้
อันนี้รถจักรกันเจ้าของเองนี่
แม่น
นี่แหละ
รถจักรเขาเองตัวนี้
เกินไปก่อนจัก10 คัน 1 2 3 4 5
บอกก็ว่าได้หมู่ได้กินข้าวแล้วแต่เฮายังบ่ได้กินเลย
กินแม่เฮ้ยกินแม่เฮาปั้นน้ำในไหนหน่อยหนึงเมื่อกี้นี่
บ่ได้กินเลย
พอมีเอง
จังน้อยจังน้อย
เบิ่งก่อนเด้อ
มื้อนี้น่ะพ่อหอมปาก
เฮาก็ยังบ่กินเลยนะ
บ่ห้องกินแม่เฮ้ยพากันกินรถ
ยังบ่น้อง นั่นมาแล้วครับรถเจ๊นะ บ่แม่นบ่ นั่นทึกทึกทึก นี่พี่น้องเนาะ ก็สิมี งานอยู่ตรงนี้พี่น้องเนาะ <coughs> สิมีงานบุญที่เช้าอยู่นี่เด้อพี่น้อง เออคือ อะไรเนี่ย
บ่ข่อยสิหาซื้อบักหวีดมาเป่าก่อนข่อย
เพิ่นมีแน่นอนเนาะ
ไปเอาหวีดข่อยมาเป่านี่
คือประตูไหน
เนาะ เออเดี๋ยวมื้อข่อยสิจัดการให้
นี่เนาะ
เป่าใช่ ซื้อใช่
ซื้อใช่ของเล่นนิดหน่อยเห็นบ่ ผมว่าแล้วนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวจังค่อยสิไปหามาให้ คล้องคอใช่รถ
เจ้า
เป่ากรี๊ดกรี๊ดรถ
โอ้พี่น้องไอ้ม่วนได้เนาะสไลเดอร์พี่น้องไอ้ได้ดี
ของเล่นเล็กน้อย
แม่
ฝากรถเด้อ
แต่ว่า ค่าเช่าที่เพิ่นก็จะแพงเติบกว่าทั่วไป
กว่าเฮาบ่
กว่าแล้วเอ้ยค่าเช่าที่นี่ พอมันเล็กน้อยมันแทบ นี่ๆๆๆแม่นนั่นนี่
ฝากรถฝากรถลบเด้อ เอาได้เด้อเด้อตรงเลยตรงเลย
เจ้าเจ้า
ใช่
ใช่โอ้ย
มาขับรถชื่อบ่
เออเพิ่นจะขับรถซื้อเพิ่นจะขับรถซื้อ
ใช้ไปได้เบิ่งรถได้
ເສຍໃຈເດ້ຂ້ອຍ.
ຢ່າເພິ່ນແຫຼະ.
ໄລ່ຫົວຂໍ້ແລ້ວຂ້ອຍ.
ເສຍໃຈເດ້.
ງານນີ້ບ່າວຕູນເສຍໃຈ.
ເຖິງກັບຫງາຍທ້ອງຂ້ອຍກໍໄດ້ ທັບຕັ້ງຢູ່ ຕັ້ງຢູ່ພຸ້ນຈັກຂ້ອຍ.
ຂ້ອຍວ່າຢູ່ລະ ເພິ່ນຄືບໍ່ເປີດໄຟລ້ຽວຕິ.
ເອະໃຈຢູ່ຫັ້ນນະ ເພິ່ນມາກັບລົດ ກັບເພິ່ນຊິພາກເພິ່ນຕີໄຟລ້ຽວແລ້ວ.
ໂອ້ ເພງ ເພງ ເພງ.
ໂອ້
ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄັບ ໃສ ໄປຈັດ ຍັງບໍ່ໄດ້ ມາມ່ຳບໍ່? ຂ້າວກັບຫຍັງຫັ້ນນະ?
ຈັກຂອງຜູ້ໃດ.
ແມ່ຕຳແຈ່ວໃຫ້ແຕ່ບ້ານ ມາໃຫ້ກິນຢູ່ນີ້ບໍ່?
ເປີດ ກົບ
ແຈ່ວຫຍັງນະ? ເອີ ຄັກເດ້. ໂອ້ ເພງນີ້ກໍໄດ້ ກິນ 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 ບໍ່ໄດ້ ພໍກິນແລ້ວ ພໍແລ້ວ ພໍອີ່ມ ມາ ນ້ອງນິວບໍ່ກິນບໍ່?
ເອົາກ່ອນ ເອົາກ່ອນ.
ຍັງບໍ່ຢາກບໍ່? ຢາກກິນແມ່ນ້ອງ.
ເອີ ມາຕົ້ນ ມາຕົ້ນນະ.
ພຸ້ນ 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 ຈີ້ໃສ່ລົດ ຈີ້ໃສ່ລົດ ຍິງໄຟໂຄມໃສ່ລົດ.
ຍິງໃສ່ຕາແລ້ວລົດ.
ຍິງໃສ່ຕາແລ້ວ.
ໂອ້ໂຫ ໂພດບໍ່?
ໂພດອີ່ຫຼີເຮົາ.
ຢ່າວ່າກັນຕິ.
ເຫັນວ່າກໍເຮັດເທື່ອດຽວໜຶ່ງກະ
ລາມັນກ່ອນນະຕິ.
ວ່າ
ເອີ
ແຊບແຈ່ວ ເຮີ້ຍ ແຈ່ວເຮີ້ຍ.
ແມ່ເຮົາ ພໍ່ເດີ
ແຊບ ແຊບ ແຊບ.
ແຊບແລ້ວ ກິນກັບຊີ້ນແຫ້ງແຊບ.
ຄັກເລີຍ.
ມັນຢາກມືດແທ້ເຮີ້ຍ ນັ່ງກິນຢູ່ພຸ້ນເດ້.
ມືດບໍ່? ເປີດໂຄມນີ້ນະ ຍາກແຮງ.
ໄປ ປາບໍ່? ທອດປາບໍ່ນີ້? ທອດປາ ໄດ້ປາມາໃຊ່ປາວານນີ້ບໍ່?
ປາປ້ອງວານນີ້ແຫຼະ.
ແລ້ວເພິ່ນລືມເອົາເມືອບໍ່?
ແມ່ນ ມັນເນົ່າແລ້ວແມ່ເອົາທອດ.
ໄປເຮົາກິນເຂົ້າກັນ
ແຊບໆ.
ມັນມືດແລ້ວເບິ່ງ. ເຂົ້າ ເຂົ້າ. ລົດກະຊິບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດເດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະທຳມະດາສາມັນທົ່ວໄປເນາະ.
ຍັງເປັນມື້ສຳຮອງຢູ່.
ແມ່ນ ອີກສອງມື້.
ມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນນີ້ເຮົາຕ້ອງຈັດລະບຽບກວ່ານີ້ອີກ.
ແມ່ນ ເຮົາຕ້ອງເອົາຫົວເຂົ້າໃນກວ່ານີ້.
ແມ່ນ.
ນັ້ນແຫຼະ ເຮົາຍັງໄປຖາງປ່າຊ້ຳ.
ແຕ່ວ່າເຮົາໄປອອກວຽກກັນບໍ່?
ບໍ່.
ມື້ອື່ນເຮົາເຮັດ
<coughs>
รอดอยู่บ่เนี่ย
ว่าแล้ว เอา ເພງກະນັ້ນແຫຼະເດ້ ມີລຳວົງ ເພິ່ນເປີດບໍ່ ຄືເພິ່ນລອງນະເຮີ້ຍ?
ເພິ່ນເປີດບໍ່?
ຮະ?
ເພິ່ນເປີດສາມມື້ນີ້.
ລຳວົງນະ?
ແມ່ນ.
ເປີດບໍ່ມື້ນີ້ກະ?
ເປີດຕິ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຝາກລົດ ຝາກລົດເດີ ຝາກລົດເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ ຊິງຂະໜາດສອງເທົ່າເນາະ. ພຸ້ນ ລົດຈັກພຸ້ນ ທາງພຸ້ນກິນເต็ມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ມອງໜ້າ ມອງໜ້າລົດ <coughs> ແຕ່ວ່າລົ້ນ ບໍ່ຮອດມື້ມັນນະ ເພິ່ນລົ້ນ.
ມື້ອື່ນ ອີກສອງມື້ນະ
ເພິ່ນຊິລົ້ນ ແລ້ວເພິ່ນຕ້ອງມາທາງພີ້. ເມື່ອເວັນນີ້ເພິ່ນມາຈອດ ໝູ່ເຮົາບັດບໍ່ຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເມື່ອເວັນນີ້ຄາແຕ່ໄປວຽກຫັ້ນນະເນາະ.
ນີ້ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຈ້າ ຈ້າ.
ຢູ່ໃນນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າເປັນຄລິບສັ້ນໆເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ຍາວ ຢ້ານມັນຕິດລິຂະສິດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະຊິໄດ້ລ່ຳລາພີ່ນ້ອງມາອຸດໜູນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດຄູ່ສູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ໂດຍ.